สวัสดีค่ะ ชื่อปริยณัฐอยู่เย็นนะคะ ชื่อเล่นชื่อเกรซค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานบริษัทประจำแห่งหนึ่งค่ะ ตัดสินใจเชื่อในพระเยซูจริงๆนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนาในค่ายมัลติพายที่อยุธยาค่ะ คือเรามีพี่น้อง 3 คน แล้วก็ด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยทำงานอยู่ในบริษัท เขาก็เป็นพนักงานทำงานเอกสาร เงินรายได้ก็ไม่ได้มากนัก แล้วก็ท่านติดเหล้านะคะ ก็ทำให้เงินรายได้เนี่ยมาไม่ถึงครอบครัว ส่วนคุณแม่เนี่ยก็จบแค่ป.4 ต้องเป็นกำลังหลักในการที่จะดูแลเลี้ยงดูลูก เราก็จะพบกับความยากลำบากในชีวิตมากมาย แล้วก็มีทั้งปัญหาและอุปสรรคมากมาย ทั้งในเรื่องของชีวิตครอบครัวด้วย เคยตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า เราเกิดมาทำไม แล้วเราจะทำยังไงที่จะไม่ต้องเกิดอีก ก็เลยเริ่มที่จะสนใจในแนวทางของการปฏิบัติธรรม เพื่อที่เราจะไปรับฟังแนวทางในชีวิตแนวทางปฏิบัติต่างๆ แล้วก็มาจัดตารางเวลาของตัวเองในการปฏิบัติ แต่ว่าพอที่เราออกจากการปฏิบัติอะค่ะ มันก็เหมือนกับการที่เราเอาหินทับหญ้าไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาหินออกเนี่ย เหล่าวัชพืชมันก็เติบโตขึ้นมาได้อีก ใช่ไหมคะ เพราะว่าชีวิตของเรามนุษย์ทุกคนเต็มไปด้วยความบาป แล้วก็เราก็ยังอยู่ในสังคมทั่วไป แล้วก็ยังมีชีวิตที่เป็นแบบเดิมๆอยู่นะคะ จนมาวันหนึ่งนะคะ พี่สาวก็คือคุณแคลร์ค่ะ ก็พยายามที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังนะคะ ก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงความรัก เราเองเนี่ยก็รู้สึกรักพระเจ้าขึ้นมาตามตัวละครในนิยายเรื่องนั้นไปเลย ทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยคิดว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่น่ะดีอยู่แล้ว เราก็ไม่เคยคิดที่จะเปิดใจให้มีพระเจ้าเข้ามาในชีวิตได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลยอยากรู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไง ก็เลยลองไปเปิด YouTube คือเราไม่รู้จะหาคำค้นอะไร พอค้นขึ้นมาปุ๊บก็มาเจอเพลงเพลงหนึ่งชื่อเพลงเติมให้เต็มล้น ซึ่งเมื่อข้าพเจ้าได้ฟังในเวลานั้นเนี่ยรู้สึกถึงการสวมกอดจากพระองค์ ได้รับการสวมกอดจากพระเจ้า ได้รับการเติมเต็มในจิตใจ มันทำให้เรารู้สึกได้ถึงสิ่งที่มันขาดหายไปได้รับการเติมเต็ม แล้วเหมือนพระเจ้าเนี่ยค่ะ ได้มาบอกกับเราว่าให้เข้ามาพักสงบ ให้เข้ามาในความรักของพระบิดา และพระองค์จะเติมเราให้เต็มด้วยพระสัญญาของพระองค์ ข้าพเจ้าก็ร้องไห้ด้วยความตื้นตันและรู้สึกอบอุ่น แล้วเหมือนกับสิ่งที่เราโหยหานั้นนะคะ ได้กลับเข้ามาแล้ว มีแล้วอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกทั้งหมดที่เราเคยโหยหา มีสิ่งที่เราโหยหาแต่เราไม่รู้ว่าเราหาอะไรอยู่ แต่เมื่อฟังเพลงนี้พระเจ้าเข้ามาสัมผัสใจ พระเจ้าบอกทันทีในตอนนั้นเลยว่าไม่ต้องหาแล้วพระองค์เติมให้เต็มแล้วแล้วมันก็เลยเป็นความรู้สึกตื้นตันแล้วก็อบอุ่นใจเหมือนได้รับการสวมกอดจริงๆข้าพเจ้าฟังอยู่อย่างนี้ค่ะอยู่ประมาณ3ปีนะคะแล้วก็พูดคุยกับพระเจ้าสื่อสารกับพระเจ้าตามที่เรารู้สึกว่าเราได้รับการสัมผัสจากพระองค์เหมือนพระองค์เนี่ย มีตัวตนอยู่จริง เมื่อข้าพเจ้าไปถึงที่คริสตจักรนะคะที่นั่นก็จะมีบรรยากาศของการนมัสการซึ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกตื้นตันใจแล้วก็อบอุ่นใจอย่างมากเหมือนเป็นความรู้สึกที่เราโหยหามานานนะคะแล้วก็ ในช่วงเวลานั้นนะคะทุกๆคนก็ มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับเราแล้วทุกคนก็มี ใบหน้าที่ยิ้มแย้มทุกคนมีความสุขแล้วเราก็รู้สึกว่าที่นี่ก็ไม่เหมือนที่ไหนนะคะแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยข้าพเจ้าจำได้ว่าได้ยินคำเทศคำหนึ่งค่ะในคำเทศนานั้นเนี่ยบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครไปหาพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา ในเวลานั้นเนี่ย พอได้ยินปุ๊บ เจอแล้ว เราเจอแล้วคือความรู้สึกแบบเจอแล้ว ทางนี้แหละ แต่ว่ามันก็ยังมีความกังวลค่ะว่า แล้วเราจะไปได้ยังไงในเมื่อตัวเราอะ ยังเป็นคนบาปอยู่เรายังเคยทำผิดพลาดเราเคยทำสิ่งไม่ดีเรายังเคยทำหลายๆอย่างที่ตัวเราเองนั้นอะ ยังรู้สึกว่าเราอะยังไม่ดีพอหลังจากนั้นก็มีคำเทศขึ้นมาอีกคำหนึ่งที่บอกว่าแต่พระองค์ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระองค์สิ้นพระชนเพื่อเรา ค่ะ ในเวลานั้นเนี่ยข้าพเจ้าคิดว่าเฮ้ยตายเหรอตายเพื่อเราเลยเหรอ ตายบนไม้กางเขนมันทรมานมากนะ แล้วก็ก่อนจะตายต้องถูกเฆี่ยนตีต้องถูกทรมานต่างๆถ้าคนที่ไม่รักเราขนาดนั้นน่ะจะมายอมตายแทนเราได้ยังไง แล้วทำไมพระองค์ต้องมายอมตายเพื่อเรา และนี่เองค่ะที่เป็นเหตุผลที่ข้าพเจ้าเนี่ยอยากรู้จักพระเยซูมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะเมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะเข้ามา เรียนรู้แล้วก็ติดตามเป็นสาวกของพระเยซูอย่างถูกต้องนะคะ เรื่องอารมณ์ต่างๆอะค่ะมันก็เหมือนกับเรามีน้อยลงพอมีเรื่องที่เราเห็นแล้วเราไม่ถูกใจเราไม่พอใจเนี่ย แทนที่เราจะบ่นเรากลับรู้สึกว่าข้ามมันไปเราไม่อยากที่จะทำให้มันเกิดเป็นเรื่องเป็นปัญหาแล้วเราก็พยายามที่จะเข้าใจเขามากขึ้นมากกว่าว่าสิ่งที่เขาทำมันมีเหตุผลบางอย่างของเขา ส่วนลูกสาวของข้าพเจ้านะคะก็มาเข้าที่คริสตจักรเด็กนะคะเธอก็จะมีความสดชื่นสดใสแล้วก็รักพระเจ้ามากอย่างสุดใจข้าพเจ้าเองเนี่ยก็มีการหนุนใจสามีเพิ่มขึ้นข้าพเจ้าก็ได้ชวนเขามาที่คริสตจักร
อารมณ์ของเขาดีขึ้นและใจเย็นลง และมีเหตุและผล แล้วเขาก็คอยเตือนและก็บอกให้กำลังใจผมตลอด แล้วครอบครัวของผมก็ ไม่ค่อยทะเลาะกันแล้ว ลูกสาวผมก็เป็นเด็กที่น่ารักร่าเริงมีเพื่อนจากที่เขามาโบสถ์เขามีเพื่อนทุกอาทิตย์ผมก็เลยบอกว่า เรามีกำลังใจแล้ว ผมก็เลยอยากรู้จักพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทำให้ชีวิตนี้มีความหมายยิ่งขึ้นทำให้ครอบครัวของข้าพเจ้าที่เคยมีความเกือบจะแตกร้าวนะคะก็ได้กลับมารื้อฟื้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคนในครอบครัวก็ต่างพูดจากันด้วยความรักและด้วยความเข้าใจกันมากขึ้น นับจากนี้นะชีวิตของข้าพเจ้าก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ลูกขอถวายชีวิตนี้อยู่เพื่อพระองค์เพื่อที่พระองค์นั้นจะใช้ชีวิตของลูกกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ท้ายที่สุดนี้นะคะอยากจะหนุนใจให้ท่านที่ยังไม่รู้จักพระเยซูหรือกำลังแสวงหา คำตอบของชีวิตนะคะอยากจะให้ท่านลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูมาเป็นผู้ช่วยให้รอด มาเป็นที่ปรึกษาแสนประเสริฐพระองค์ทรงเป็นพ่อที่พร้อมจะรับฟังลูกๆของพระองค์นะคะด้วยความรักด้วยความอบอุ่นแล้วชีวิตของคุณจะได้พบสันติสุขที่ไม่สามารถหาจากที่ไหนได้อีกค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณค่ะ